เดี๋ยวว้ายเฝ้าไปยังก็ดูนี่ เดี๋ยว ให้กันนี่ยืนไม่ก่อนว่าจะเฮ็ดอิหยังดอกเว้ย <laughs> เขาว่าละติ่งคิงก็ออกดึงแล้วมันก็ฆ่าหลุมนี่เจ้ ครับผมหลังจากขึ้นได้แล้วเขาก็ลุยกันต่อ เอาไปจวด เอาฆ่าอีกแล้ว <laughs> โอ้ยฆ่าอีกแล้ว ถอยถอย ถอยถอยซะก่อน เออ เออเออฆ่าแล้วบ้าน
อย่าดิ้นนะ
ถอยถอย โอ้ยขึ้นหมดแล้วค่าแบบนี้ อันไออันเอียงสิบ่ย่านบ่ขึ้นว่ะ
ฮะ
อันเอียงสิย่านบ่ขึ้นนี่
ดอกค่ำละ
ฮะ
ค่ำนะ
ค้ำใส่ ค่าอีกแล้วครับ จะเลี้ยวได้นี่
ฮะ
เหลือหน่อยๆเนี่ย เหลือหน่อยๆจะเลี้ยวล่ะ เดินหนาบ่ขึ้นดอกต้องถอย
เดินหน้า
บ่เดินหนาหางมันเกาะเนี่ย
ลงเลยพี่ลงเลย
ถอยมังกรคือมาหันไหม หางมันเกาะมันหนักขนาดนี้
โดดเลยแล้ว
ฮะ
โน่นป่านยังลมอยู่
บ่ลมนึงได้ฝนตกฝนจะเศร้าได้อาทิตย์เดียวหนึ่ง ตกคักตกแน่ฝนนั่น โอ้ เมฆเอ็ดเลด <laughs> ขวดยังก่อนเดี๋ยวนี้
ออกน้ำแล้ว
ออกน้ำแล้ว โอ้ยรอบนี้หนักครับ รอบที่แรกค่าอยู่ใส่ล่ะ รอบที่แรกค่าอยู่นี่ครับเนี่ย นี่มาค่าอยู่นี่
อมน้ำว่า
เพิ่นว่าค่าอยู่เบิดมือ มันใส่อมน้ำนี่ มันโอ้ยมันเฮือมมาจังเทิงพุ่น เอาเฮ็ดจังได แก้ว <laughs> เขาบอกให้ถอย เหยียบกันฟรีถอยลงมึง ถอยให้เด้อ ถอยโล่บ่ขึ้นดอกต้องถอยให้ครับเหยียบกันฟรีถอยให้ลงมึง เฮ็ดจังไดมาผู้เดียวขี้ข้านแบกไม้ <laughs> ลองมึงครับ มันบ่ขึ้นจังใดก็จังสิได้ หาวิธีใหม่ โอ้ เศร้าเศร้าเศร้า <laughs>
เกม
เกม นี่แหละจังค่า
ค่าแท้
<laughs> ค่าแท้มาเนี่ย ต้องหาเสียแป้งไหม ต้องหาเสียแป้งตีนผีกันนะ วิ่งขึ้นยากอยู่ดอกครับลักษณะนี่ แต่หันสิวิ่งได้แท้ก็ขึ้นอยู่แล้วครับ
เล่นนี่
<laughs> หันสิวิ่งได้แท้ก็ขึ้นอยู่ แต่ว่าต้องโทรหาทีมงานก่อนครับเพราะว่าอยู่ใกล้ ขี้ข้านว่าแม่นยังได้ขี้ข้านแบกไม้ว่ายังดอก มาแล้วโอ้ย หันแล้วมาหอนหัวหลอดเลย หัวหลอดหัวหลอดเลยเสียบแปงตีนผีมาแล้วครับผม
เสียแป้งมาแล้วครับมาแล้วมาซอยแล้วครับเนี่ย
เอา มึงเราจะมาส่งไหน โอ้เราจะอ้อมไปทางพุ่น
ถอย
ฮะ
ถอยมา
เอาคือบ่เอาหนามา
มากลับอีกก็ได้เหรอ เอาลงห้องกันอยู่
โอ้ยบอกเอาหนาลงมาเพิ่นถอยดากลงมาบาด ลงมาก็จะมาฆ่าขังขี่ไถหางสามอยู่นี่แล้ว มันบ่ได้ดึงกันแล้วมื้อนี้
มาแล้วครับมาแล้ว
เอามึงครับผมยันแต่มันฆ่าขี่ไถหางสามมาเลยอยู่นี่
มาแล้วครับ
ตก
อย่าบอกว่าลงมาฆ่าขี่ไถหางสามอีก
ตก นั่น มึง
มาแล้วครับมาแล้ว
มึงเอาตัวแรงเขามาแล้วเอา
มา
ข้ามไปพุ่นสลัดอยู่ตัวนี้
เสียแบงค์ตีเทียบ
<laughs>
เกี่ยวงอนมาเลยครับ
แต่ว่าแล้วบ่เสือได้ดูดิ มาเหยียบขี้ดินเขาจนมุนบัด ตัวมึงเลยกี่ไถหางสาม ไถไปใหม่อยู่ถอยมาเวลาบาน
มาดึงถอยดึงถอย
ดึงถอยแม่โอ้ย บัวล่ะมึงลมกี่ไถหางสามแล้วพุ่นอ่ะ ลองมึงแล้วก็ดินทราย มาซอยตัวแรงโกแขกนี่ ฮะ มันนี่สองสหายมาเจอกัน <laughs>
เวลาขอขึ้นแล้วว่ะ
มาต้องเบ้าดู อันนี้ฆ่าเด้เจ้านั่น ดึงถอยครับ เอาอย่าง ว่าไงวัยรุ่น วัยรุ่นว่าไง
มาเขาครับนี่ เป็นไหนเป็นไหนใครยังหันนี่ ใครใส่มานี่ ว่าดันผมกัน
ครับ
ข้าววะ ผม
เสียแป้งสิดึงขึ้นบ่เนาะขึ้นอยู่ดอกครับ
นี่ครับ
ดึงขึ้นอยู่ดอก ยังก่อ
ทำตัว
ยังคัก
ดอกดีจัง
หางก็เต้นแท้ล่ะ ฮะหางก็เต้นยอกๆเจอเลยนะ
หางมักเดาได้นี่หางมักเดา
โอ้
ของรถกับมักเดากันเด้
เอ็นล่ะ นะครับโอ้ห้าเป็นห้าเลยมาหอดกับห้าเลย ครับเดี๋ยวถ่ายเพิ่นกอโศกัน มันจะขึ้นบ่ขึ้นจังใดจะมาติดตามชมกัน โซ่มันสั่นครับผม โซ่สั่นต้องมัดใส่หางครับ ถ้ามีเขามีโซ่มีสลิงยาวๆนะผมแนะนำว่า อย่าเอาหางดึงนะครับถ้าเป็นหางแบบนี้นะ ครับ ถ้าเป็นหางกระบอกในนี่บ่แนะนำให้ ใส่หางดึงนะครับถ้าว่าจำเป็น แต่ว่าอันนี้ มันสุดวิสัยนะครับเพราะว่าโซ่มันสั่น เอาครับผมขึ้นบ่ขึ้น ลองมึงแต่แป้งดึงขึ้นบ้านี่ เอา เดี๋ยวว้ายฟ้าไปยังก็ดูนี่ เดี๋ยว ให้กันนี่ยืนไม่ก่อนว่าจะเฮ็ดอีหยังดอกเว้ย <laughs> เขาว่าละติงขิ้งก็ออกดึงแล้วมันก็ฆ่าหลุมนี่เจ้ ยับไหมยับไหม โอ้ย คือแรงแท้ล่ะ <laughs> เขาว่าล่ะใส่เกียร์แล้วทั้งดึงขึ้นแล้ว เอา มาแล้วมาอยู่ เฮ้ยหนอ บ่ปลดโซ่ออก บ่ปลดนี่ให้เราไปตั้งตรงๆนั่นน่ะ มันค่าหลุมล้อแล้ว รถไฟเราใส่เกียร์ให้ดึงแล้ว ฮะ มันก็สิแรงโพด ให้เขาตีนซะก่อนไม่ลอกเขาน่ะจังดึง
ไว้ว่าใส่เกียร์แล้วพี่
โอ้ยว่ามึงกันได้เดี๋ยวนี้
มันมาเงือกกว่า
พวกไปตั้งลำหุ่น โอ้ห้าเป็นห้าเลย <laughs> มันบวมมาได้นี่มันบวมมาได้นี่ เอาครับยกที่สองยกที่สอง เอ้ยแรงมันแรงแล้วเสียแปงนะ <laughs> อังแทรว่าพอ ลงมาเลิกมันสิล้มพี่ <laughs>
เจ้าน่ะ
เขาบ้านละใส่ฮอดเกียร์อยู่
อยากลองความแรงซื่อๆล่ะ
อยากลองความแรงโว้ย
ง่ายเกินไปนะหัน
อยากลองความแรงเอาต่ำกันรถอ่ะ เงือดไหลเอาขึ้นแล้วครับผม เอาเดี๋ยวไปชมจุดเกิดเหตุจักหน่อย <laughs> ค่าคักขนาดครับรอบนี้บ่อยู่ โอ้ยอัน รอบนี้อยู่สักมักครับผม นี่ครับ ดินทรายครับดินทรายอมน้ำ โอ้เป็นสนมเลย ทรายแบบนี้อันตรายนะครับ โอ้เมสซี่ฟอร์ดเท่า <laughs> คักคัก ฮะเสร็จสิ้นภารกิจนะครับผม ครับผมหลังจากขึ้นได้แล้วเราก็ลุยกันต่อ เอาไปจวด เอาข่าอีกแล้ว <laughs> โอ้ยข่าอีกแล้ว ถอยถอย ถอยว่าถอยแล้วกัน เออ เออ เออข่าแล้วบ้าน
อย่าดิ้นนะ
โอ้ยไม่ได้ไปใส่ดอกมือนี่ เศร้าเศร้าเศร้าเมื่อ ไถไม่ได้หรอกครับนี่ครับเหลือนิดหน่อยนี่ นี่ครับเหลือนิดหน่อย ว่าที่ท้ายใส่กลางให้ FC มึงอยู่ใส่กลางเสียแขก คือสิบ่ได้มึงนะครับรถค่าแล้วครับสงสัยสิได้เมื่อแล้ว
เอาไงครับมาหันใกล้ๆนะครับ
<laughs>
เนี่ยครับว่าพัดอย่างนี้นะครับเนี่ย ครับ
รถเสียแป้งอยู่ก็ได้เล่นได้นี่ครับ
มาอีกแล้วครับเนี่ย
ขึ้นได้จากนี่ ไปฆ่าอยู่หันต่อ
ขึ้นใกล้ๆนะครับนี่ขึ้นจากนี่ มานี่ว่าชีวิตแล้วครับเนี่ย มาอีกครับ
เสียแป้งยังไม่ระดับเครื่องอยู่ <laughs> อ่ะ จวดคือเก่าเหรอครับผม
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
เห็นกันว่าได้จักพากันเฮ็ดยัง
พี่นอดข่อยปานนั่นบ่
ฮะ
พี่นอดข่อยปานนั่น
เห็นกันว่าได้จักพากันเฮ็ดยัง
จ้า
<laughs> ธรรมดาซะที่ไหนครับผม น่าจะเลิกแล้วล่ะครับพอแล้วไม่ไหวล่ะ ไม่ไหวแล้วครับรอบที่สอง แต่ว่าเราออกจากกันอยู่ครับว่าจะไถขึ้นไป ว่าจะไถขึ้นไปแล้วก็เศร้าไหม ฆ่าอีกครับผม โอ้ย เห็นตัวแรงมากเลยโกแขกฆ่าเอาฆ่าเอาเลย ไถเบิดมือบ่ค่าเนาะ มาค่ามาค่ายามมื้อแลง
เป็น10 20เทื่อบ่ค่าบ่ค่าจังซี่ล่ะ
เออ10 20เที่ยวบ่ค่าว่าซั่นมาค่ามาค่าบัดยามกล้องถ่ายว่าซั่นเพิ่นว่า เออเอาลอดทางขึ้นไหมเออ น้ำหางมันเดืองขึ้น โอ้รอบนี้จำลิฟ คือเก่า เพิ่นเล่นได้เด้เพิ่นมีหมู่อยู่ใกล้เพิ่นก็เลยเล่นเอา มันจะขึ้นบ่ล่ะเที่ยวนี่ ขึ้นอยู่ดอกครับ โอ้มันลมไปเบิดเลยครับหอมนี่ พอซ้ำนี่ละ เฮ็ดเล่นได้เอาดีเด้อ เอารอบมั้งครับขึ้นบ่รอบนี่ รอบแรก รอบแรกจะขึ้นบ่ สบายสบายถอยออกมาก่อนถอยออกมาก่อน ถอยออกมาก่อนเออพอ อู้จะพากันเฮ็ดหยังดอกเว้ย <laughs> เฮ็ดค่าดีมันบ่ขึ้นได้บ่าเฮ็ดไปเฮ็ดมา แต่มีหมองยืนเนี่ยมันดึงขึ้นง่ายอยู่ครับแต่ว่าถ้าบ่มีหมองยืนจังไปยืนดึงอยู่ในหันนะครับจังใดก็บ่ขึ้นครับ ไปว่าจังไหนก็โคแขกเสียแล้วอยู่นี่ ฮะ อยากลองกล้องไหมบ่คือโคคือคักคือแน่เฮ็ดค่าแล้วค่าอีกอยู่เว้ย
มือแรกนี่ค่า2-3 เดือนแล้วมื้อนี้
นี่ครับฝากติดตามช่องเพิ่นด้วยนะครับโกแขก Channel นะครับผมฝากติดตามช่องเพิ่นนะครับช่องน้องไม้ครับผม เพิ่นเปิดช่อง YouTube แล้ว ฝากเข้าไปติดตามเพิ่นด้วยเด้อ ถ้าผู้ใดติดตามโกแขกอยู่ก็ได้ นี่ครับเสี่ยแป้งตีนผีมาเจอกันโอ้ยความมันบันเกิดเลยครับ <laughs> โกแขกว่าแล้วเขาเกียร์ล่างให้ดึงล่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถไปแล้วรถไปแล้ว ไว้คือวางสั้นบาทนี่ ว้ยเล่นได้นี่ จอดซึกๆก็แล่นมารถไปก็ได้ โอ้ ขึ้นได้แล้วครับ สงสัยสิไถอีกว่าบุเดี๋ยวไปถามมันก่อน